วิ่งไปวิ่งไปรอบสุดท้ายที่ไปเปลี่ยนคีย์ครับ เดี๋ยวนายช่วยร้องตรง
ไหนสรรพนามว่า
เพียงแค่มั่นใจ เพียงแค่มั่นใจสวนขึ้นไปอย่างนี้นะเขาจะร้องคีย์เพียงแค่มั่นใจแต่นายต้องเป็นเสียงผู้ชายร้องว่าเพียงแค่มั่นใจ เข้าใจไหมเดี๋ยวลองดูก่อนนะว่า พอวิ่งไปนะครับข้อดีว่า two three four
วิ่งไปวิ่งไป เส้นชัยอยู่เพียงเอื้อมมือจุดหมายยังคงรอเราอยู่ เพียงแค่มั่นใจ
เพียงแค่มั่นใจเข้าใจไหมอย่างนี้นะขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งแบบแข็งแรงแข็งแรงโอเค one one two three four
วิ่งไปวิ่งไปเส้นชัยอยู่เพียงเอื้อมมือจุดหมายยังคงรอเราอยู่ เพียงแค่มั่นใจ
เพียงแค่มั่นใจ
ไม่ไกลไม่ไกลขอแค่เพียงเธอก้าวไปก้าวไป
แค่นี้แหละ โอเค เดี๋ยวขอซ้อมสุดท้ายแล้วนะครับจำตำแหน่งหน้าที่ตัวเองให้ดีนะครับ ติ๊กไว้ในกระดาษ ติ๊ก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 ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนนะครับ ต้องปล่อยเสียงตัวเองตรงไหน ตรงไหนต้องเบาตรงไหนต้องหนักนะครับ โอเค ขออีกรอบนึงครับ มาเดี๋ยวเข้าแล้ว มา one
โฟกัสยืนตรงข้างๆพี่ เสียงให้ออกเต็มเสียงนะทุกคนต้องเต็มเสียงนะลูก เสียงของตัวเองนะ ของตัวเองเต็มเต็มเสียง
นี่คือสะพายไว้ทำไมเนี่ยฮะ
ถ่ายไว้ให้
เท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 
one
ให้รู้ว่าเป็นโปรดิวเซอร์
ลุกนะครับลุกแล้วครับ
ไปนะครับ
5 5 5 4 3 2
ไม่ต้องเก๊ก
กดกัน
พอรู้ว่าถ่ายคลิปไง
3 4
ความฝัน ทุกคนเรามีความฝัน ต้องไขว่คว้าให้ได้สักวัน ฉันจะมุ่งไป ฉันจะมุ่งไป ไว้ใจ เชื่อมั่นในตัวเองสักครั้ง ถ้าพลาดพลั้งก็ลุกขึ้นมา แค่เธอมั่นใจ แค่เธอมั่นใจ ชีวิตต้องเผชิญกับปัญหา จะร้อนหรือหนาวก็ไม่หวั่น ผ่านไปให้ได้ ผ่านไปให้ได้ แม้วันผ่านไป แต่ใจก็ยังใฝ่ฝัน ต้องมีสักวัน ที่ฝันจะกลายเป็นจริง วิ่งไปวิ่งไป เส้นชัยอยู่เพียงเอื้อม มือจุดหมายยังคงรอเราอยู่ เพียงแค่มั่นใจ
เพียงแค่มั่นใจ
ไม่ไกลไม่ไกลขอแค่เพียงเธอก้าวไปก้าวไปไม่ต้องกลัวปัญหาอะไร สุดท้ายต้องฟังหัวใจ ของเราเอง
D-Voice Can't you make it the dream สร้างความฝันให้เป็นจริง If you say goodbye you never can to make your dream. Just to believe in yourself you can to make your dream come true.
ได้ครับพี่
โกรธใครเนี่ย โกรธตัวเอง
3 4
แม้วันผ่านไป แต่ใจก็ยังใฝ่ฝันต้องมีสักวัน ที่ฝันจะกลายเป็นจริง วิ่งไปวิ่งไปเส้นชัยอยู่เพียงเอื้อมมือจุดหมายยังคงรอเราอยู่ เพียงแค่มั่นใจ ไม่ไกลไม่ไกล ขอแค่เพียงเธอก้าวไปก้าวไปไม่ต้องกลัวปัญหาอะไร สุดท้ายต้องฟังหัวใจ วิ่งไปวิ่งไปเส้นชัยอยู่เพียงเอื้อมมือจุดหมายยังคงรอเราอยู่
ผู้ชาย
เพียงแค่มั่นใจ
ไป
เพียงแค่มั่นใจ
ไม่ไกลไม่ไกลขอแค่เพียงเธอก้าวไปก้าวไปไม่ต้องกลัวปัญหาอะไร สุดท้ายต้องฟังหัวใจ ของเราเองทุกคนเรามีความฝัน ฉันจะมุ่งไป คว้าให้ได้สักวัน
ฟังเสียงนี้ไหมแล้วเสียงพี่ว่าทำคราวที่แล้ว
ทุกคนเรามีความฝัน ฉันจะก้าวไป คว้าให้ได้สักวัน แค่เธอมั่นใจ
แล้วเดี๋ยวใครไปทำ master นะ โอเค
เย้อ่ะตบมือตัวเองให้ตัวเองหน่อยตบมือให้ตัวเองหน่อยตบมือให้ตัวเองหน่อย
เมื่อกี้กูได้ยินเสียงตบมือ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  เมื่อกี้กูได้ยินเสียงใคร ad-lib มาเต็มเลยแบบ มีความฝันเอานะหมายถึงซื้อหมดเลยเอาหมดเลยใช่ไหมเอาหมดเลยคือใครอยากใส่อะไรใส่มาก่อน
ซื้อ เท่าไหร่ ซื้อ
ซื้อ 10 บาท
อ่าซื้อ10 บาท
แต่ว่าขอหมดเลย10 บาท
สามารถใส่ได้นะครับแบบสบายสบาย
ต้องดีไว้อย่างเงี้ยเหรอ ดีไว้ นี่ไง
What?
ไว้ได้นะอย่าเว้ย
ร้อง
ไว้ได้อย่าเว้ยนะไม่ใช่นะ
เพลงได้ ไว้
โอเค